สบายดีพี่น้อง สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่าน พ้อกับเขยหล่าคือเก่าพี่น้อง สบายดีในวันที่ 1 ตุลาพี่น้องเนาะ มีไผแน่เนาะถืกเลขเนาะ เมื่อวานนี้เขยหล่าไปปลงศพแม่ใหญ่อันนะ อายุลาว 77 ปี เลขก็ออก 77 อีก มีไผถืกแน่เนาะ ขอให้โชคดีเด้อเนาะ วานนี้ไป 77 ลาวก็
อ้าว เขาไปโทรหาแสง
กำลังหาคนงานพี่น้อง มื้ออื่นสิจ้างเกี่ยวข้าวก่อนที่พายุแม็ก
สิมา แมคโครสิมา
บ่แม่นแมคโคร ข้อยอ่านเบิ่งแล้ว แม็ก
แมคโคร
แม็กโม ตัวมอ เจ้าไปอ่านตัวคอ พายุแม็กโมสิมาเนาะ ก็เลยสิจ้างเกี่ยวข้าวก่อน คันสิบ่ได้เชื่อพรข้าวบ่จัก วันเท่าใดบอกเขาเจ้า
500,000 ลุง
วันละแสนพี่น้อง
วันละ 200 หั้นแหละ
วันละ 130,000 200 นะเนาะ 130,000 พี่น้อง วันละ 130,000 ถืกวันละ 200 มาเด้อ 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 บ่หลีก เป็นหยังคือบ่หลีก มื้ออื่นลุงเพิ่นสิจ้างเกี่ยวข้าวพี่น้อง ข้าวสุกเต็มท่งเลย เอา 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 บรรดาผัวสาวเอื้อยเด้จักคน ผู้ยังบ่ได้เกี่ยวข้าว บ่ทันได้เกี่ยวข้าวหลายคนบ่ ยู้บ่ได้ก็บ่ยู้แล้วลูก พ่อก็ยู้บ่ได้คือกัน
เงินไปลูกนะ
ยู้ไปไส โอ้ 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 ไปเอา ไปเอา ไปโลดแม่ เอาไหม เอาไหม เอาไหมลูก สิไปไสโตน่ะ เอ้า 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 รถปีน โดย น้องกรสิเกี่ยวข้าวมื้ออื่นพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ ไผอยากมาเกี่ยวข้าวเนาะ มื้ออื่นสิจ้างเกี่ยวข้าววันละ 200 หรือว่าถ้าเป็นเงินกีบก็ 130,000 130,000 พี่น้อง ตะกี้เขยหล่าว่าอยากออกพรรษาจั่งสิเกี่ยวเนาะ ให้มันหมดทุกพายุก่อน มันอดบ่ได้พี่น้องเอ้ย ข้าวสิลง ข้าวเริ่มลงแล้ว บ่ได้ว่าสิลง ข้าวเริ่มลงหลายแล้ว
มันขึ้นมาเข้าโรงเรียนใช่บ่
ห้ามเฮ็ดหยังลูก
พากันซื้อเกียร์มาเลยเด้
อ เอาเก้ย มือเปื้อนหมดเลยนะ มือเปื้อนหมดแล้ว
เอาไปเกี่ยวหญ้าเข้ามาอยู่บ่
โอ้ย มักขนาดได้อันขี้ตม
ถือคู่ปีใช่บ่
เออ
กระแบงเมื่อไหร่เนาะเอี้ย มันบ่พอได้ มื้ออื่นไปหาพะเวิ
ไปล้างมือ ไปล้างมือ
สาม สาม
หยังเนาะ
สี่ไผ สี่ไผ
สามคน สามเขาหัน
มึงอ้าว
กูอ้าว
สาม
เผื่อไว้อีกวะ
ในค่ะ ในสวน
ไปเบิ่งเขาไปเกี่ยว
อย่านั่งลงติ นั่งเลยบาดนี่ มักขนาดเล่นดินนี่ เล่นอยู่หมดมื้อ เล่นดินอยู่หมดมื้อ <laughs> เต็มเลย อิหยังลูก อิหยัง หนักมันย่อบ่ได้เด้อ ดินบล็อกไปสิไปย่อได้ ถิ่มขยะให้ลุง
เอ้ย เก่งแท้ ลูกไผเนาะ
โอเค โอนเก็บขึ้นอีก โอน
โอ้ย
ไผกินบ่เก็บเนาะ ให้ลูกข่อยเก็บเนาะ มาเล่นต่อ <laughs> บาด มาขึ้น เอาขึ้น เอาขึ้น หำสิยู้ไปไสลูก หำสิไปเกี่ยวข้าวอยู่มื้ออื่นน่ะ พ่อจินเกี่ยวโลดเนาะ
ถามก่อน บ่หำ ก่อนไปโรงเรียนกับพ่อเนาะ ไปหาเกี่ยว
กินหนูนำแน่ เอาแน่ เอาจับ อ๋อ จับนี่เลยไป
ไปไส ไปไส อ่ะ ยู้ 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 ยู้
กับแก้
กับแก้มาแต่ไสลูก มื้อนี้น่ะแดดคักอยู่ มื้ออื่นก็ขอให้มันเป็นแนวนี้มื้อฮือเนาะ ให้มันเป็นแนวนี้จัก 4 มื้อคือสิไคอยู่ดอก พอดีขนแล้ว ปั่นแล้ว คัน 4 มื้อนะเนาะ
ห่วย บ่แล้ว ฝนมาวันที่ 4
ก็นั่นแหละ มื้อนี้วันที่ 1 ก็มีโอกาสอยู่
ที่ 3 ก็สิไปกู้ ที่ 4 ก็สิไปกู้
หอยคัน
แดดเดียวมันสิแห้งบ่
วันก็
ข้าวเฮามันขอบแห้งได๋
มื้อนี้วันที่ 1 ก็เกี่ยววันที่ 2 กับวันที่ 4 พู้นแหละกู้
หั้นแหละยังว่า เพิ่นมื้อพายุเข้าเด้อ โอ้ เจ้าขอที่ 5 ว่าเพิ่นพายุ มาคอยเบิ่งแมคโครคือ
ข้อยเบิ่งก็ว่าที่ 4 หาที่ 6
ลุงเจ้าพอที่ 5 หาที่ 8
ข้อยเลยอยากให้พู้น <laughs> ออกพรรษาพู้น ข้อยว่า ให้มันหมดซะ
หยัง เออ
ไปแล้ว
ไปแล้ว ก็อย่าไป
ไปแล้ว
อีหยังลูก
ตักดินออก ใส่แล้ว
หันตักดินออก ดินอยู่ไสลูก
บ่ดิน
โดย โดย
ไหนตักเจบ่มี กินไปแล้ว กินบ่มี
บ่มีบ่ลูก
บ่ได้
โดย เก่งแท้ เก่งแท้
ก็ออกบ่ได้ ก็บ่ได้ไปนี่ บ่
โดย
เอาบ่ได้ หนีไปเลยบ่
เออ อีหยังหนีไปนะลูก
กับแก้นี่
กับแก้หนีไปเลย
มันเอาจับบ่ได้ จานรถเข็นนี่
โดย มันหนีไปไสลูกกับแก้
ไปแล้ว
ไปแล้ว
ให้ไอ้เทนนะ ให้ไอ้เทนซื้อของมาฝากเด้อนี่เด้อ
บ่กิน
ไอ้เทนเด้อ มาเด้อ วันเสาร์นี่เด้อ มาวันเสาร์เด้อนี่เด้อ มาขนข้าวซอยเด้อนี่ นี่มาเทน บ่าวสินมึงตุย
ยังก็นั่นแน่
หยังลูก
อยู่บ่ได้อยู่ อยู่เด้
อยู่ไปไส
เดี๋ยวบ่
อยู่ไปไสลูก อ้าว กึ่งลงให้ยังอีกเลย
แม่อย่าเฮ็ดนะ นะ มันหนักนะ
ปาไปกินข้าว ปากินข้าวอยู่นี่ อย่าออกไปเด้อ อย่าออกไปเด้อ หลายคนพี่น้องเอ้ยเกี่ยว มื้อนี้ก็มีได้ผู้ตัดผู้เกี่ยว มื้ออื่นนี่แฮงกะหลาย ทั้งตัดทั้งเกี่ยว ไผก็ มันข้าวสุกหมดทางไผก็เนาะ ตอนแรกมันก็บ่ได้สุกพร้อมกันดอก
นี่ นี่
แต่ว่าฝนตกตลอดมันก็เลยกลายมาเป็นสุกพร้อมกันหลายคน
นี่
แม่ครูเขา
สิไปไสอันนั้นนะ มา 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 ย่านกับแก้ ย่านกับโก้ เล่นเมิดมื้อ เอ้า เอ้า มันสิถืกหัวเจ้าของ
ไปไสเนาะ
หำถิ่มไปไสซะ
ไปไสมากิน
อีหยังไปไสนะ หึ อีหยังไปไสลูก
กูไปไหนก็รู้ บ่มีกะ กิน นี่ เอ้า
คลิปนี้ก็ขอลาก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้อง ขอบคุณขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม มื้ออื่นพ้อกันกับฤดูกาลเกี่ยวข้าวเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เด้อ สบายดี